ครับ วันนี้เราจะมาสิกขาภาษาล้านนาเนาะครับ ด้วยก๋านอ่านตี้เปิ้นเขียนไว้เมื่อปี๋สองสี่หกแปดนะครับ เออ ร้อยปี๋ตี้แล้วนะครับ หันก่อ แต่มันก็เป๋นอันลักษณะของก๋านเขียนแบบกึ่งเก่า อ่า ก๋างเก่ากก๋างใหม่นะครับ <laughs> กึ่งกึ่งกึ่งกั๋นนะครับ หันก่อ อันต้นยุคต้นๆของภาษาล้านนานะครับ เมื่อสี่ห้าร้อยปี๋ตี้แล้วนะ อืม อันเปิ้นบ่มีไม้เอกไม้โทก็คือไม้เหยาะไม้ขอจ๊างนะครับ เห็นไหม เห็นไหม อ่า ก็เริ่มมีมาเมื่อประมาณร้อยห้าสิบปีลงมาเนี่ยนะครับ เห็นไหม อืม เมื่ออัน อ่า ฝรั่งมังค่าเปิ้นมาก๊าไม้อันตี้ภาคเหนือนะครับ เปิ้นตั้งบริษัทบอร์เนียวอยู่นะครับ เห็นไหม เปิ้นก็ตั้งโฮงพิมพ์โดยมิชชันนารีของอัน อ่า ฝรั่งนะครับ ฝรั่งอังกฤษอะ เปิ้นก็ตั้งโฮงพิมพ์มา เปิ้นอันสิกขาภาษาล้านนาเรียบร้อยแล้ว เปิ้นก็เอาแกะเป๋นอันตั๋วพิมพ์นะครับ เออ เพื่อไปพิมพ์โฮงพิมพ์ <laughs> เป๋นโฮงพิมพ์ของฝรั่งนะครับ เออ สมัยนั้นเห็นไหม สมัยร้อยห้าสิบปีที่แล้วอ่ะ เปิ้นมีบริษัทบอร์เนียวนะภาคเหนือนะครับ เห็นไหม เปิ้นมาตั้งโฮงบาลนะครับ อ่า โฮง โฮงยา <laughs> โฮงยาแมคคอมิก เห็นไหม อ่า เป็นอันของอันเริ่มแรก <laughs> เดิมทีของฝรั่งนะครับ โฮงบาลแมคคอมิก อ่า โฮงบาลแมคเคน อ่า โฮงบาลแมคเคนนี่เป็นอัน เป็นโฮงบาลขี้ตูดนะครับ เพราะไปเอาไว้ปู้นะ ที่เกาะกลางแมคเคนหมดเลยมา โอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะของ อ่า อันฝรั่งที่มันเข้ามาแล้วก็พัฒนาอันอักษรภาษาล้านนาของเรานะ โดย อืม พัฒนาใส่ไม้เหยาะไม้ขอจ้างไปลงไปนะก็มาก็อันมาถึงร้อยห้าสิบปีเนี่ยไอ้ฝ่ายที่เปิ้น เอ่อ ใช้วิธีเขียนก็เขียนไปนะครับ เออ เห็นไหม อ่า อันนี้เปิ้นเขียนด้วยอัน อ่า เปิ้นเขียนด้วยอัน อ่า เอา เอา เอาคัดลอกมาจากอันใบลานนั่นนะ เห็นไหม อ่า ค่าวหงส์หินนั่นมันเป็นอัน อ่า มันเป็นค่าวอันธรรมะนะ เป็นค่าวธรรม เปิ้นถือว่าเป็นค่าวธรรม เพราะว่าอันกุมารน้อยกำมารน้อยอย่างนี้นะ นั่นเปิ้นถือว่าอันเป็นพระโพธิสัตว์มาเกิดนะครับ เปิ้นก็เลยเล่าในวัดในวานะ <laughs> เล่าไปเล่ามาเมื่อสองร้อยห้าสิบปีที่แล้วอันเจ้าหลวงลำปางเปิ้นก็อันเปิ้นก็มอบเพื่ออันพญาโลมาวิสัย ไปคัดลอกเอามาจากอัน อ่า ใบลานนะครับ มาลงภาษานะครับ เห็นไหม เอาละ เห็นไหม เอาไปมาอ่านไปอ่านมามันก็ขาดปุ้นพ่อง <laughs> วิดเป้พ่อง <laughs> อย่างว่ามันปวกมันกินเห็นไหม เปิ้นก็เลยฮื้ออันหนานพรหมินทร์นะครับ มาพรหมินทร์เข้ามาชำระต่อครั้งหนึ่งนะ <laughs> <laughs> อ่าหนานพรหมินทร์ก็ชำระไปตามอืม ไปตามลายของมันโบราณเก่านั่นละอ่าเที่ยงกับมันขาดวิ่นตรงไหนก็เติมไปให้มันถูกฉันทลักษณ์นะครับไปมามาตำเติมกำเติมอย่างเข้าไปเออให้มัน ให้มันตามฉันทลักษณ์ของข้าว <laughs> อ่าเอาไปมาอัน เจ้าหลวงลำปางเปิ้นชอบใจนะครับเออพวกก็เลยหนานพรหมินทร์นั่นนะเปิ้นตั้งชื่อใหม่ให้เป็นพญาพรหมเนี่ย <laughs> เห็นไหมอันนี้เป็นฉบับของลำปางนะครับ แต่เป็นอันฉบับของเชียงใหม่พวกก็มีอันเจ้าสุริยะวงศ์นั่นแถมฉบับหนึ่งนะครับเออพวกก็เอา จากในวัดในวาที่เชียงใหม่นะเออพวกเอามาชำระของอันเจ้าสุริยะวงศ์นะครับเห็นไหมของเชียงใหม่นะครับเห็นไหมมันก็มีแถมฉบับหนึ่งนะก็คือแพร่หลายทั่วไปนะเห็นไหม สองฉบับแล้วนะครับอันนี้มันเป็นฉบับที่สามนะครับที่ผมเคยหันมาเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ของลำปางไม่ใช่ของอันเชียงใหม่นะครับเห็นไหมพวกเขา ว่ากันไปของเปิ้นตามนั้นเลยไหมมันก็ เนื้อเรื่องมันก็คล้ายๆกันนะครับ <laughs> แต่ก็ยังว่าอันบางอ่าบาง ห่วงบางตอนมันมันมันผิดกันไปนิดๆนิดๆนิดๆแต่เนื้อเรื่องมันอันเดียวกันนะครับเห็นไหมครับเราลองไปปิกไปก่อนแล้วครับเห็นไหมอ่าวันนี้ก็มาอ่านผ่านไปบทที่ห้าแล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยบทที่ห้านะนะครับบทบทที่ห้าปัญจมาเนี่ยเห็นไหมได้ไปตอนหนึ่งแล้วนะครับเห็นไหมวันวันนี้ก็จะเริ่ม เริ่มต่อจากอันตวานะครับอ่าเริ่มต่อจากตะวามาถึงเนี่ยอ่าเป่าว่างเนี่ยนะครับเป่าว่าง อ่าเป่ามาถึงเป่าว่างนี่ครับเราจะต่อละเป่า เราจะต่อไปสำหรับเห็นไหมโอเคนะครับ อ่าตะวามาถึงอัน อ่า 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 ลวดลวดลวดหนีเมื่อได้เป่าว่าง <laughs> โอเคนะครับต่อวันนี้นะครับต่อวันนี้ เอาละต่อนะครับเห็นไหม อันนี้ตัวหานะครับไม่กาไม่ซัดอยู่ตรงบนครับ <laughs> อันไม่ซัดนะมัน อ่ามันก็คือไม้กักนะครับตอนนี้ทำหน้าที่เหมือนไม้กัก <laughs> มากาเขียนแบบโบราณนะครับอันนี้เขียนแบบโบราณนะครับ อ่าไม้กักก็คือแตนตกกะอยู่ตรงลุ่มนี้เออก็คืออ่านว่าหากแล้วครับหากหากเป็นหากเป็นนิรันดร์ <laughs> หากเป็นนิรันดร์นะครับ อันนี้ ความจริงบะมีบะมีกะนี่ก็ได้นะก็กระตุกแล้วนะครับไม้กักอยู่ข้างบนก็แทนตัวกะอะไรมา อันนี้ปนใส่ตึงกะใส่ตึงไม้ซัดเออเอาละตุ๊กใส่ก็ใส่ไป ทุกวันบ่ยั้งบ่ยั้งนะครับอันนี้ตัวหยะนะครับเห็นไหม <laughs> ตัวหยะมันหัวเข้าในนะครับตัวพระตัวพระหัวออกนอกนะมันก็ยังว่ามันปิ้นเหมือนกับสมัยปัจจุบัน <laughs> อ่าปิ้นปิ้นกันนะครับเห็นไหมอ่า ทุกวันบ่ยั้งนะครับอ่าเสียงเออเสียงยัง เห็นไหมอันเนี้ยเนี่ยไม้ มันมันมันมีไม้ซัดก็คือเป็นไม้โกบาลีนะครับอ่าอันนี้ไม้เยาะเห็นไหมอ่า เสียงโฮ ก้อง <laughs> เสียงโฮก้องอ่าก้องเห็นไหมก้อง อันนี้ก้องนะครับก้อง ก้องปาลาโอ้เนี่ยเล่นหมักบ้านิมคำกันนะหกอันพี่น้องอ่ะ ที่อัน เกิดก่อนนั้นกับมาน้อยนะ <laughs> กับมาน้อย อ่าเปิ้นอัน <laughs> อันนางสนมหกองค์แล้วก็เอาจ้งลงป่องมันนะก็แล้วก็พออินนะครับไปเลี้ยงมาสิบหกปีแล้วก็เพิ่งมา มาถึงแล้วนะก็มาก็วันนี้มามาปะกันแล้วเจ็ดพี่น้องนะครับ <laughs> พ่อเดียวกันนะครับต่างแม่นะครับ ก้องปาลานะครับก้องปาลานะครับเออเอาละ เจ้าอ่าเจ้า กุมารน้อย <laughs> เจ้ากุมารน้อยใช่ไหมอ่าก็ เป็นองค์ที่เจ็ดแล้วครับ เออโทษทีครับ เฮ้มันหนาวมา <laughs> เจ้ากุมารน้อยนะครับเจ้ากุมารน้อยเออเจ้ากุมารน้อย ถ้าเป็นอัน ของอัน ลำปางบนกำมารนะครับ <laughs> เจ้ากำมารน้อย อันถ้าเป็นของเชียงใหม่มันกุมารนะ <laughs> กุมารก็เอากุมาร กุมารกำมารเออก็อันเดียวกันนั้นนะครับเออเห็นไหม อ่าเจ้ากุมารน้อยกำมารน้อยกุมารน้อยอ่า อันเป็นอันเป็นอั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 นเป็น อันเป็นอันเออบุบุบุเนี่ยอันนี้ตัวเนี่ย อันนี้ตัวเนี่ยเอออันอ่าบุบุบุนะครับบุบุก่อนอันนี้เพื่อให้เบาเนี่ย บุบุอย่าง อันเป็นบุบุอ่าบุนะครับบุบุก่อนบุก่อน อ่าต่อไป อ่าต่อไปนะครับ เลื่อนพอแล้ว เออมีละหาละหาละหาละ <laughs> เฮ้นี่นี่ตะกี้บุแล้วนะครับบุ ตัวตะซ้อนตะไม่กา <laughs> กาวงด้วย <laughs> บุตตานะครับบุตตาอ่า แห่งวิอ่าแห่งวิอ่าแห่งวิมาลานะครับแห่งวิมาลาอืม เดินมา ลอดฮอดเห็นไหมอันลอดมันลอดเห็นไหมความจริงมันต้องฮอดนะครับ <laughs> ถึงเห็นไหมบางทีก็ลอดบางทีก็ฮอดเสียงฮอมันเอาลอลิงเขียนไงไหม มาถึงฮอดหั่นหั่นยังไงมาฮอดหั่น <laughs> หั่นนี่มัน ก็ตรงตัวหน่อยนะครับ ฝูงฝูง ฝูงอันนี้ตัวตะไม่กาตัวตานะครับฝูงตาละ ละกาตาละกาก็อันตาละก็คืออันคนรับใจนั่นนะ <laughs> ตาละกา <laughs> ฝูงตาละกาฝูงตาละกา เอออันนี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมอันรู้รู้อ่ะไม้อ่าตัวละไม้กูเออไม้กลางมนเออไม้กลางมนนี่มัน มันแตนอันอืมตัวงะนะมัน เป็นภาษาบาลีนะพวกเรา เป็นเป็นลุงเป็นลุง เป็นลุงเป็นลุงนะครับลุงเออลุงเห็นไหม ลุงลาว <laughs> ลุงลาวก็รุ่นลาวนั่นแหละลุงลาวลุงลาว สมัยสมัยนั้นเป็นว่าลุงลาวนะครับ เฟือ ฟันนะครับอ่าเฟือฟันหรือเฟือฟันก็ได้นะครับเห็นไหมแล้วแต่อ่าอันนี้มันมันมีไม้อย่างไหมเฟือฟันเฟือฟันนะ เสียงอ่า เสียงอ่าดังเสียงดังนะครับเดือดเสียงดังเดือด เดือดร้อนเดือดร้อนเดือดฮ้อนนะครับเสียงดังเดือดฮ้อนนะครับเห็นไหมเดือดฮ้อน เออโทษที ล่างนะครับล่างล่างพ่องนะครับล่างพ่องอ่าล่างพ่องอันเอออันนี้อย่าง <laughs> ตัวปะอ่าไม้เกาะนะครับอันนี้ไม้เกาะนะเนี่ยเนี่ยไม่อันนี้เนี่ยไม่ไม่มีอันไม้เกาะอยู่เนี่ย ล่างพ่องเพาะเพาะนะครับเพาะ เปาะเปาะเออเปาะเออเปาะไม่ใช่เพาะนะครับเออเห็นไหมมันไม่โกะเปาะเปาะเออเนี่ยเปาะก่อนนะเอาเปาะอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่ใช่เพาะก็ไหวเลยเปาะก็ <laughs> เอาละละละ ลังพ่องเปาะ อ่าเปาะอย่างเออ อ่า โอ้ไม่ใช่เปาะครับไม่ใช่เปาะอ่าไม่ใช่เปาะโทษทีเอาเรื่องนี้มา มันเป็นอัน <laughs> มันเป็นตัวกะครับ อ่าอันนี้กันกันอันนั้นมันต้องเป็นอ่าอันโทษทีนะครับโทษที <laughs> มันเปาะ ความจริงมันว่าเปาะครับโอเคแล้วครับ เห็นไหมมันคล้ายๆกันนะก็เออมาอ่านแต่แล้วมันเป็น ลังพ่องเออเกาะนะก็เกาะเกาะอ่า <laughs> ตุกกะ <laughs> ปุ่นปุ่นนี่ว่ามันติ่งมันน้อยไปหน่อยนะเป็นเปาะ บาลังพ่องเกาะเกาะนะครับเกาะ เกาะอย่าง เกาะอ่า เกาะกันนะครับเกาะกันใช่ไหมลังพ่องเกาะกันก็เพราะเกาะกัน <laughs> ยืนพ่อกันด้วยมันจน เออโจ้งอันอันหมากบ้าน่ะเออ ยืนนะ ยืนยันนะเห็นไหมยืนยันนะอันนี้มันมันเป็นตัวยะนะครับเห็นไหม หัวออกนอกเห็นไหมหางยาวเห็นไหมตัวยะ ยืนยันเออเออ ยืนยันย่อตัวตัวยะนะครับย่อย่อย่ออย่าง <laughs> ยอยอซองนะครับซอง อ่ายืนยัน ยอซองนะครับอ่า เป็นหมู่เป็นหมู่ เล่น <laughs> เป็นหมู่เล่นเออ อันนี้ตัว ตัวจ้านะครับเนี่ยไม่ใช่ตัวตานะครับเนี่ยเนี่ยมันมันมันมี หัวมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมาหัวมันเขียนกันมา เจ้าเรียกว่าเจ้าเจ้าจุ่มนะครับเจ้าจุ่ม <laughs> เจ้าจุ่ม ต่อไปนะครับ อ่าเข้าเยี่ยมอ่ายออ่าเข้าเยี่ยมยอเออก็มาน้อยละเข้าเข้าไปพอแล้ว ยอยอซิดนะยอซิดนะเอาเข้าไปอยู่ใกล้ๆเรามันปนยังอย่างกัน <laughs> ในที่ในในที่ พระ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 สุมนะก็ในที่พระสุมที่เขาซุมนุมกันนะพระสุม อ่าหันนะหันเจ้าจุมหันเจ้าจุม <laughs> หันเจ้าจุมเปื้อนเปื้อน เปื้อน เปื้อนเล่นนะเปื้อนเล่นเล่นมาก <laughs> อันนี้มากเปิ้นเปิ้นเขียนถูกไรมาเปิ้นเอาใจตุมะ <laughs> แต่ทุกทีเปิ้นใจตุมะเขียนนะมากนะมาเล่นมากนะครับมาก <laughs> โอเคนะครับอ่าไปต่อนะครับไปต่อนะครับ เล่นมากอย่างเล่นมากอย่าง โอ้อันนี้หมดละหมดละอ๋อ เล่นไปมาเล่นเล่นมากนะครับเล่นมาก เออเล่นมากนี่นี่นี่ มาก เพื่อนเล่นมากนะครับมันเล่นมากอ่า อ่าเล่นมากนะครับอ่าเนี่ย เพื่อนเล่นมากนะครับมากมากอย่างเราไปก่อนแล้วอ่า อ่าขยายหน่อย เออเอาแล้ว เดี๋ยวนี้ขยายหน่อย อ่าเล่นมากมากอย่างมากบ้า มากบ้านะครับ ล้วนแต่ ล้วนแต่อันเนอ <laughs> เนอ เนอคำ <laughs> เนอคำ เอออันนี้มันอย่างว่ามันน่าจะเป็นอันอันไตลือมัน <laughs> ไตลือไตยองเนาะไตลือ อันเขียนนะอ่ามันได้ง่ายมาจากเพราะว่ามันเป็นอัน ปะอักษรล้านนาเก้าเงาอยู่ที่วัดจังกำของ สวัสดี วัดจังกำของเมืองน่านนะครับไอ้มาที่บันทึกไว้ในหลักศิลาจารึกนะไอ้มา อ่าก็ถือว่าอัน ภาษาล้านนาของเราก็เกิด <laughs> ครั้งแรกที่หั่นก็นับที่หั่นกันแล้วกันเอออันนี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วมันมีหลักฐานเออโอเคนะเอาวัดจัง สวัสดีครับวัดจังกำเมืองน่านเป็นหลักนะครับหลังจากนั้นก็มาเป็นอัน เป็นข้าเป็นอันเพื่อเอามาเขียนเป็นอันตัวเจ้าบ้านเนี่ย แต่เนื้อแต่เนื้อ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  อันอันท่านเนื้อเนี่ยมันเนื้อนะก็เนื้อมาถ้าเป็นอันแต่ลือเป็นน้องเป็นเนื้อนะใช่ไหมอ่าถ้าเป็นอัน ถ้าเป็นใจใจยวนเพื่อนเอาสระเอือนะครับเนื้อนะก็เนื้อ แต่เนื้อคำนะเนื้อคำเนื้อคำนะโอเคนะครับ เนื้อคำเออจาดจาดน้ำจาดน้ำเออเห็นไหมจาดน้ำ อันนี้สองอันนี้ห้า อันนี้สองห้า จาดน้ำสาวห้า เจอน้ำสาวห้านะครับโอเคนะครับ อันอันหลอมอันหลอม หล่อมาอ่าหล่อมาอันหลอมหล่อมาบ่อน้อยนะครับบ่อน้อย ใจอ่าใจ อันนี้อย่างเห็นไหมใจ อ่า ใจ ใจข้าใจข้านิ่งนะ ตัวนะ ตัวข้าเนี่ยเห็นไหมเพื่อเอามาผสมกัน ข้านิ่งข้านิ่ง ใจข้านิ่งใจข้าใจข้านิ่งใจใจข้านิ่งใจนะครับ อะไรอะไร อะไรก้อยก้อยนะอันนี้อ่านได้นะเนี่ยก้อยก้อยนะครับ อ่า ก้อยก้อยนะครับอ่า ไข่ ไป อ่าอันนี้อย่าง อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวตะไม้ก่อใช่ไหมไม้ก่อใช่ไหม อ่า แล้วก็มีไม้สัตว์แล้วก็มีตัวงะเอออันนี้มาอ่าน อ๋อต้องอ่านมาเป็นอันตัวตะสองตัวก็คือต่อตั้งนะครับต่อตั้ง ต่อตั้งจนต่อตั้งจนนะต่อตั้งจนนะครับจนโอเคนะอ่าจนอย่างอ่าโอเคนะครับอ่าต่อ อ่าต่อนะครับต่อนะครับจน ต่อตั้งจนจนลองครับอ่า อันนี้ต่อไปนี่อันนี้เป็นอันนี้มา อันกรรมที่บนเอามาผสมบ่อก็มีอ่ะก็คือบ่มีสิ่งซับ บ่มีสิ่งซับ เข้าไปขยะก็เล่นนะมันบ่มี สิ่งซับ กับมือเอออันมือเห็นไหมกับมือ อ่าถ้าเป็นใจ อ่าใจลือกับใจยองเปิ้นเมื่อเมื่อนะ <laughs> กับกับกับเมื่อนะกับกับมือกับมือนะอัน ถ้าเป็นไตยวนมันกับมือนะกับมือ <laughs> กับมือ อ่ากับมือเหงา เหงานะครับเห็นไหมอ่าเหงาอ่าพวกใส่ไม่ซัดก็แสดงว่า อ่านเหงาก็ได้อ่านเงาอ่านเงาเออเงา อ่ามา กับเมือเหงาเงาหมองนะก็เงาหมอง <laughs> หมองอันนี้หมองนะครับ อ่า คือฮือฮือ ฮือนะก็ฮือแม่หาทองนะฮือแม่หาทอง ฮือแม่หาทอง มา มา มาแป้งมาแป้งมาแป้ง มาแป้งมามากบ้า <laughs> นี่มากกับละ ความจริงมันต้องมากบ้านะมาแป้งมากบ้านะครับโอเคนะครับมากบ้า อันนี้อย่าง อ่า อันนี้ อันนี้ตัวปะละหง พระพระ พระพระทรงพระทรงนะพระทรงนีเห็นไหม สนนีพระสนนีพระอ่านเปิ้นอ่านพระทรงนีนะก็พระทรงนี อ่าพระทรงนีอ่า อ่า อันนี้ปะละนะก็ปะละขวัญนะก็คือปะขวัญนะปะละขวัญลูกลูกลูก ลูกล่า อ่าลูกล่านะครับลูกล่า ว่า สั่ง ว่าสั่งจานายนะก็ว่าสั่งจานาย <laughs> ว่าสั่งจานายเออเอา ตกเลยว่าอันก็มาน้อยไปอู้กับวิมาลาแม่เออ ว่าสั่งจานายอ่า อ่าลูกลูกลูกฮักนะครับลูกฮักเออจบแค่นี้ก่อนนะครับเห็นไหมอ่ามันจบอัน วันพรุ่งเราก็มาต่อจากนี้นะครับเห็นไหมอ่าโอเคแล้วก็เอาไปก่อนอันที่อัน ปริวัติไว้นะครับอ่าปริวัติไว้นะครับเห็นไหมอ่า อ่าอันที่ปริวัติไว้นะครับเห็นไหมอ่าโอเคแล้วครับ หากเป็นนิรันดร์หากเป็นนิรันดร์ ทุกวันบ่ยั้งเออ เสียง โห่ก้อง ปาลา ครับเอามาเป็นอันปริวัติเป็นภาษาอัน ปริวัติล้านนาแบบที่สามนะครับก็คือเอาภาษาไทยไปเสียงเขียนไปตามคำอู้ในอัน สำเนียงของไตยวนเชียงใหม่นะครับไม่มา แบบที่ผมอู้อุบอบอุบอุบอบเนี่ย <laughs> เจ้ากุม เจ้าเจ้ากุมารน้อย เจ้ากุมารน้อย อันเป็น บุตตา แห่งวิมาลา เดินมาฮอดหัน เดินมาฮอดหันนะครับมาโอเคนะครับ เลื่อนหน่อยนะครับ ฟูงตาละกา รุ่นลาว ฟัวฟัน เปิ้นเขียนเป็นลุงนะครับเขาก็เอารุ่นรุ่นลาวฟัวฟันนะครับ เสียงโฮดังเออเสียงโฮดังนะครับเห็นไหมเห็นไหมเสียงโฮดัง เดือดห้องนะครับเดือดห้องเออโอเคนะครับเดือดห้อง อ่ะต่อไป ล่างพ่องเกาะกันอ่าล่างพ่องเกาะกัน ยืนยันยอซอง <laughs> ไปพอกันที่เพิ่นจ้งเล่นมักบ้ากันนะ เป็นหมู่เล่น เป็นหมู่เล่นหมู่เล่น หมู่เล่นอะไรอย่างเดียวแล้วเลื่อนได้แล้วเลื่อนมาหน่อย อืม หมู่เล่นเอ่อเจ้าจุมนะครับหมู่เล่นเจ้าจุมอืม เข้าเยี่ยมเข้าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เข้าเยี่ยมเยี่ยม เข้าเยี่ยมพ่อซิด พ่อซิด ในที่ผสม หันเจ้าจุม เปื้อนเล่นหมากบ้าเออมาหกพี่น้องนะ หกพี่น้องมันเดียวกันนะ มาปะกันละเออเอาละเอาละเอาละมันจะเกิดอย่างขึ้นนะเราโอเคแล้วก็เอาว่าไปแล้ว ล้วนแต่เนื้อคำ เนื้อคำ จาดน้ำสาวห้า จาดน้ำสาวห้า อันหลอมหล่อมาอันหลอมหล่อมา บ่น้อยนะครับบ่น้อยเออเอาต่อจากบ้านหนึ่งนะครับเห็นไหม ใจ คะนิ่งใจ อะไรก้อยก้อย หันบนเล่นนะเนี่ยนะอะไรก้อยก้อย ใครไปต่อต้อง เออจนลอง ใครเป็นก็ไปเล่นจะกำละหมู่นี้มันเป็นอย่างไรนะ เออเอาละ บ่มีสิ่งทรัพย์มันบ่มีอย่างไปอันนั้นน่ะแย่ใดนะโอ้ กับเมืองเงาหมอง <laughs> ปิก มันมีอย่างก็ปิกบ้านนะครับ ฮือหาแม่หาทองวิมาลานะครับเออฮือแม่หาทอง <laughs> มาแปลงมักบ้าเออเอามาแปลงมาบ้าสักแกนแล้วอย่าไป เอาไปจดกับหมู่นั่นหรอกมา <laughs> เอออะไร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  พระทรงนี้ <laughs> พระทรงนี้นะครับ <laughs> ก็เขาอู้โดยเปิ้นนะฮะฉบับเนี่ย พระทรงละนีเออพระทรงละนีก็มีนะครับอันพระทรงนี้ <laughs> ปะขวัญปะละขวัญลูกล่าเออปอบปอบขวัญนะครับมากับปะละขวัญนะปอบขวัญนะนะ ว่าสั่งจะนาย <laughs> ว่าสั่งจะฮะไอ้อู้ยังไงก็ <laughs> ลูกฮักเออว่าอย่างไรก็ <laughs> อันเนี้ยเนี่ยมันเป็น วิมาลาก็ตกสะเกิดนะครับโอ้ยังไง <laughs> ว่าสั่งจะนายเออแล้วอันวิมาลาไปอยู่อู้ต่อได้ก็วันต่อกันมันพวกนะครับ วันนี้เอาแค่นี้กันก่อนนะครับ